ก็สวัสดีวัยรุ่นดูไบที่กินขนมบูไทยกันทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา วันนี้ผมก็ซื้อของใหม่ๆอีกแล้วนะครับ รอบรอบที่แล้วเป็นล้อหลังนะครับ ทุกคนมาดูนะครับล้อหลัง ทุกคนดูนะล้อหลังนี่มันจะบางนะทุกคนเห็นไหมมันจะแบบว่าเล็กมากเลย แล้วก็ทุกคนลองไปดูล้อหน้านะครับ ลองไปดูล้อหน้า ล้อหน้ามันยังไม่เล็กกว่าทุกคน เพราะว่าล้อหน้านี่ตอนนี้ยังยังเป็นขอบ หนึ่งจุดสี่ นะครับทุกคน ตอนนี้ล้อหน้าเป็น หนึ่งจุดสี่ แต่ว่าล้อหลังเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ สี่ห้าเก้าสิบ อันนี้ก็ สี่ห้าเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ มันจะรู้สึกว่ามันยังใหญ่อยู่นะครับทุกคน แล้วก็วันนี้ผมได้สั่งล้อหน้ามาใหม่นะครับ ทุกคน เป็นของเว็บเบอร์สิบเลยตรงรุ่นเลย นี่นะครับ ประกอบพร้อม เดี๋ยวก็เราไปแกะกันเลยนะครับทุกคน เรามาแกะกันเลย เฮ้ยเป็นเฮียได้ปะโอเคทุกคน นี่นะครับ เป็นดุมเวฟร้อยสิบนะครับ เจาะนะครับ ก็เจาะมันจะลายประมาณนี้ทุกคนมาดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายจักรนะครับทุกคน ลายจักรนะเออประมาณนี้ ขอบเป็นขอบล้อของบันไซนะครับทุกคนก็ ผมงบประหยัดนะครับ ก็เล่นประมาณนี้เลยครับทุกคนนะ ถ้าใครมีเงินอะไรพวกนี้ก็ข้ามไปโยโกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับทุกคน อันนี้นะครับมาครบชุดเลยนะทุกคน มีลูกปืนมีอะไรครบนะครับ ขึ้นซี่ลวดนะครับ อันนี้เป็นขึ้นแบบหลบปั๊มนะครับ ทุกคนหลบปั๊ม ขอบเป็น หนึ่งจุดสอง ยาง สี่ห้าทับเก้าสิบ นะครับ ทุกคน ดูคลิปให้จบกันนะครับ ทุกคน สี่ห้าทับเก้าสิบ กันนะครับ เดี๋ยวไปเม้นถามกันอีกนะครับ ผมเห็นหลายคนมากเลยมาเม้นถามกันนะครับ ผมก็บอกไปในคลิปแล้วนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ล้อกันนะครับ วันนี้โอเค ก็นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถอด ล้อเดิมออกมาแล้วนะครับ ทุกคน มาให้ดูกันนะครับ เห็นหน้ายางนะครับทุกคน อันนี้คือสี่ห้าเก้าสิบเหมือนกันนะครับ ทุกคน แต่ว่าอันนี้คือขอบ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วน ดุมนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อันนี้ก็แค่เจาะเพิ่มนะครับ เจาะเพิ่มนะครับสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ เจาะเพิ่มไปแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าขอบที่จริงขอบของผมมันดุ้งแล้วด้วยนะครับ มันลงหลุมนะครับ วันนั้นนะทุกคนดูให้ดีนะครับ อืมแต่อันนี้คือ ใช้ใช้ไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้มีตังก็มาเปลี่ยนนะครับ ทุกคนมา อันนี้เราจะทำเป็นทรงแว้นแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องใส่จานก่อนนะครับ ทุกคน จานจานเด็กนะครับ ทุกคนจานดิกนะครับ ไม่ใช่ว่าจานข้าวนะครับทุกคน ใส่จาน ก็ทาจาระบีสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ทาจาระบีเลยนะครับ ก็ ทามันบ้างนะครับทุกคนนะเออตากล้องหยิบจาระบีนะครับ
ไปงอยดิ นั่นล่ะ
ไม่อย่าบอกอะไรกันเองนะ ล้อก็ใส่ตามปกตินะครับ ทุกคนใส่ปกติไปเลย ก็เหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่เปลี่ยนล้อเฉยๆนะครับ ถือว่าเป็นคลิปอัปเดตนะครับ อัปเดตเวฟร้อยสิบนะครับ ว่ามีอะไรแต่งเพิ่มบ้างนะครับตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมว่าคันนี้ผมจะไม่ไม่แต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ถามกันเข้ามานะครับ ว่าผมโหลดหน้าไปเท่าไหร่นะครับ ตัดโช้คอะไรไหมครับ ก็ผมขอบอกเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนนะ ผมบอกทุกคลิปเลยทุกเม้นต์เลยนะครับคอมเมนต์ถามมาว่ามากเลยนะครับว่ายางเท่าไหร่โช้คเท่าไหร่นะครับ ยางนะครับ ตอนนี้เป็น หน้าหลังเป็นสี่ห้าเก้าสิบนะครับ ทุกคน สี่ห้าเก้าสิบแล้วก็ เอ่ออะไรวะขอบนะครับ ขอบล้อเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ของบันไซนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็ โช้คหน้านะครับ โช้คหน้าเป็นโช้คเดิมร้อยสิบนะครับ ทุกคน โช้คเดิมร้อยสิบแล้วก็ตัดแกนไปประมาณตัดแกนไปสองนิ้วนะครับ แล้วก็โหลดนะครับ ประมาณประมาณ สองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วนะครับ ทุกคนตัดแกนสองนิ้วแล้วก็โหลดเพิ่มไปอีก สองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วนะครับ ทุกคนดูนะครับ มันไม่ต้องเจาะบังโคลนนะครับตากล้องไปถ่ายเลย เห็นไหมครับ มันไม่ต้องเจาะบังโคลนนะครับ ทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับชุดหน้าผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ทุกคน มีประมาณนี้แหละ สำหรับใครที่แบบว่าไม่ตัดแกนก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเจาะบังโคลนนะครับ แล้วก็โหลดโช้คขึ้นไป นะครับ ของผมทำแบบนี้ดีกว่าครับ ผมไม่อยากเสีย ของนะครับ ชุดสีอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็ตัดไปดูกันตอนที่ว่าผมใส่ล้อเสร็จกันเลยนะครับ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ใส่ล้อหน้าเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน โอเค ดูกันนะครับทุกคนดูดูทรงดูทรง อันนี้คือยังโหลด ผมว่าถ้ามันโหลดหน้าลงไปอีกนะ โหลดหน้าลงไปอีก สวยไหมวะ
สวยสวย อุ้ยได้ว่ะวัว
ต้องบอกสวยวะ
อย่างนี้ได้ว่ะ
สงสัยต้องโหลดเพิ่มนะครับทุกคนณคันนี้เราจะไม่ใช้งานแล้วนะครับทุกคนเราจะเอากลับบ้านมาตอนนี้ก็คือทำเป็นทรง เว้น เว้นเต็มระบบระบบระบบแล้วนะครับทุกคนนะครับโอเคครับวันนี้คลิปล้อหน้าประมาณนี้นะครับทุกคน แรงเกิน โอเคประมาณนี้สำหรับใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปนะครับทุกคนแล้วก็ คนสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคน โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยครับสวัสดีครับ